และตอนนี้นะคะชินอยู่กับ MG S5 EV รุ่น X Plus คันนี้เลยค่ะ ราคาของเขานะเปิดมาสุดพิเศษมากเลยอยู่ที่ 779,900 บาทเท่านั้นค่ะ ก่อนลูกค้าจะเข้าไปรับชมคลิปนะคะ ชินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชินอยู่กับ MG S5 นะคะรุ่น X Plus สีขาวคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะย้ำอีกทีนะคะว่าราคาของเขาจัดจำหน่ายปัจจุบันจะอยู่ที่ 779,900 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมตัวรถนะคะ รอบคันกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้มีแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะ เรามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมนะคะแบ่ง layer เป็น 3 ชั้นหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ และก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟ LED projector นะคะ อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนั่นเองค่ะ ถัดมาลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัวกล้องเรามีกล้องให้นะคะ เป็นกล้องรอบคัน 360 นะคะ และตรงนี้ค่ะโลโก้ของเราค่ะ จะเป็นโลโก้ MG สีโครเมียมนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย ถัดมาค่ะชินมีการตกแต่งติดตั้งนะคะ ในเรื่องของตัวชุดแต่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งรอบคันจากค่ายนะคะ SANTO นะคะหล่อเท่แบบนี้เลยลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะว่าเรามีการเดินเส้นสายนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเส้นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเส้นสีขาวตัดให้เข้ากับตัวรถสีขาวแบบนี้ไปเลยค่ะ และที่ความพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ ในตัวของ SANTO เนี่ยลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวกระจังของเขาเนี่ยมันจะมีเครื่องตะแกรงนะคะ ที่เป็นตัวตะแกรงนะคะกันหินแล้วก็ใบไม้นะคะ เข้าในตัวช่องลมของเขาตรงนี้นะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ชินอยู่กับทางด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้เลยค่ะลูกค้าจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัวค่าย SANTO ของเขาค่ะ จะมีการเดินเส้นสายนะคะ ด้านข้างของตัวรถเขานะคะ จะเป็นเส้นสีขาวนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และด้านล่างที่มีชายยื่นออกมานิดนึงนะคะ จะเป็นเส้นสีดำด้านนะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูเท่แล้วก็โฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ในตัวด้านหลังของเขานะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวชุดแต่งของค่าย SANTO เนี่ยเขาจะไม่ได้เหมือนค่ายอื่นนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็น diffuser นะคะ แล้วก็มี nameplate ติดตั้งให้ด้วยนะคะคำว่า SANTO อยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ diffuser ของเขานะคะจะตัดเป็นเส้นสีขาวให้เข้ากับตัวรถนะคะ สีดำด้านหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ และตัวนี้ค่ะในตัวรถของเขานะคะจะมีเซ็นเซอร์มาให้ลูกค้าทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ พร้อมกับประตูนะคะท้ายไฟฟ้าหล่อๆเท่ๆจากโรงงานแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ อุปกรณ์นะคะ ในภายในรถที่เรามีให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Emergency Charge Home Charge นะคะ เรามีให้คุณลูกค้านะคะครบจัดเต็มแบบนี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวชินจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปพบกับแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษที่ด้านหน้ารถกันเลยค่ะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ MG S5 EV นะคะ รุ่น X Plus คันนี้ค่ะ ราคาของเขานะคะ จะจำหน่ายปัจจุบันจะอยู่ที่ 779,900 บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ดาวน์ 25%ขึ้นไปค่ะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.69%เท่านั้นค่ะ และไม่ธรรมดานะคะ ชินยังมีรายการของแถมเพิ่มเติมให้ค่ะ ในตัวชุดแต่งหล่อเท่จัดเต็มรอบคันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาชินได้เลยค่ะ ที่หมายเลข 0621109736 ชิน MG เมกาชัยพฤกษ์ค่ะ